สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่สวนป่านาโคกโฮมฮักนะคะ ที่อำเภอ เปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น นะคะ วันนี้ก็จะมา แต่งกิ่งต้นไม้นะคะ ตัดแต่งกิ่งแบบเบาๆนะคะ ไม่ได้ตัดหนัก มากเนาะวันนี้ จะตัดกิ่งเล็กๆก่อนนะคะ ด้วยอุปกรณ์นี่ค่ะ กรรไกรตัดกิ่ง โอเค เดี๋ยวกิ่งนี้นะคะ ตัดกิ่งนี้เลย ก็เวลาตัดนะคะ จะตัดให้เขาเหลือ คือจะไม่ตัดชิดลำต้น มากเกินไปนะคะ จะเอาเหลือไว้สัก1 นิ้วแบบนี้นะคะ เพราะว่าศึกษาจาก YouTube หลายๆช่องหลายๆท่านนะคะ ก็ เขาแนะนำมาว่า ให้เหลือไว้ประมาณนี้ เพื่อที่จะ ต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกเอง นะคะ ถ้าเราตัดชิดก็กลัวเขาแบบจะเป็นเชื้อราอะไรกิน เชื้อรากินเข้าไปในลำต้นนะคะ จะทำให้ เนื้อไม้ไม่สวยประมาณนี้ ตรงนี้ก็น่าจะ ตัดออกเลยเนาะกิ่งนี้ ตัดออกเลยแล้วกัน เพื่อที่จะไม่ให้เขาแตกเป็น2กิ่งนะคะ ตัดตรงนี้แล้วกันนะ จะบอกว่า เราก็ ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องตัดกิ่งอะไรมากมายนะคะ แต่ก็ศึกษาจากช่อง YouTube นะ ก็ไม่รู้ว่าที่ตัด ถูกหรือผิดนะคะ แต่ว่า ก็จะตัดตามความรู้สึกแล้วกันเนาะ เป็นการทดลองนะคะ ทดลอง จะไม่ให้เขาขึ้น ก็จะพยายามตัดให้เขาเหลือแค่หนึ่งกิ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบ ขึ้นมาเป็นสองเนาะสำหรับต้นยางนา ก็ต้นนี้เป็นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ให้เขา ต้นนี้ พุ่มด้านบนนะคะนี่เลย ยางนาต้นนี้ก็จะตัด ข้างล่างออก ก็จะตัดประมาณนี้นะคะ นี่ โอเค ประมาณนี้นะคะ ต้นตะเคียน ต้นตะเคียน ตัดยังไงดี มีแบบหลายลำต้นมากนะคะนี่ เยอะมาก กี่ ขอดูก่อน แบบนี้นะคะ <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ตัดต้น กิ่งที่สูงที่สุดนะคะนี่ แบบนี้ ขึ้นไปสองกิ่งพร้อมๆกัน เดี๋ยวต้องเลือกออกหนึ่งนะคะ สุดท้ายก็เลือกได้แล้วนะคะ ให้เหลือแค่ ลำต้นเดียว แบบนี้นะคะ ก่อนตัดออก มาชม ต้นที่ ตัด ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ตัดได้ไม่เยอะนะคะ เหนื่อยนะคะ หมดแรง เดี๋ยววันหลังค่อยมา เนี่ยค่ะ ต้นนี้ ต้นยางนา ก็จะตัด ประมาณนี้นะคะ เขาจะชอบขึ้นเป็นสอง แขนงสองกิ่งขึ้นไปเนาะ ก็เลยต้องเลือกไว้ หนึ่งกิ่งที่ คิดว่า ตรงและสมบูรณ์ที่สุดนะคะ เนี่ยต้นนี้เป็นต้น <laughs> ตะเคียนนะคะ นี่ กิ่งที่ตัดออกก็คือนี่ค่ะ เยอะมาก เขาจะชอบเนี่ย เยอะมากเลย ลองทดลองไว้สักหนึ่งกิ่งนะคะ หนึ่งลำต้นว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ เขาจะ ไปรอดไหมกิ่งนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นลำต้นเดียวๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือง่ายนะคะ ก็แค่ตัด กิ่งแขนงออกไป ไม่ต้อง ลำบากใจเลือก กิ่งเขานะคะ เพราะว่าการที่เราจะถ้าเขากิ่งเท่าๆกันเงี้ยค่ะ แล้วเราไปเลือกตัดหนึ่งเนี่ย เราก็จะรู้สึกเสียดายนะคะ อย่างต้น พะยูงต้นนี้เนาะ ก็ไม่ตัดนะคะ เหลือไว้สองเลย อันนี้ก็ตัด แต่งไป ตอนที่เขายังเล็กๆอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะร่องรอยการตัดแต่ง ก็มีการตัดแต่งออกไปเนี่ยค่ะ เรื่อยๆ เนี่ยค่ะ แผลเขาก็เริ่มจะชิดแล้วนะคะนี่ แผลก็เริ่มสนิทแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือจะไม่ตัดแล้วนะคะ ก็จะไว้ประมาณนี้ ต้นพะยูง ตรงนั้นด้วยนะคะ ถ้าต้นไหนที่เป็นสองกิ่งขึ้นมานี่ กว่าจะทำใจตัดได้นี่ก็ต้องใช้เวลาพิจารณาแล้วพิจารณาอีกนะคะ อย่างต้นนี้ค่ะ กิ่งเขาจะเป็นสองกิ่งคู่กันขึ้นมาแบบเบียดกันขึ้นมาเท่าๆกันนะคะ เมื่อกี้ก็ตัดสินใจอยู่นานเลยว่าจะ เอาต้นไหนออกนะคะ กิ่งที่เอาออกก็ ยาวแบบนี้เลย ก็นี้นะคะ ก็เหลือไว้ให้เขาแค่ หนึ่งลำต้นขึ้นไปแบบนี้เลย ก็ค่อนข้างสูงแล้วนะคะ ต้น ตะเคียนต้นนี้ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ต้นกระบาก ที่มาตัดแต่งแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ เมื่อ น่าจะประมาณ ช่วงต้นฝนหรืออะไรประมาณนี้นะคะนี่ นี่ค่ะ ต้นยางนา ไม่ตรงขึ้นมาไม่ตรงสักอันนะคะ เพราะว่าเหมือนสวนนี้เขาจะโดน แมลงกัดยอดเขาเยอะเนาะ พอกัดยอดปุ๊บเขาก็ไปต่อไม่ได้ เขาก็สร้าง ยอดใหม่ขึ้นมา ทำให้ ขาดการเขาเรียกว่าอะไร เจริญเติบโตแบบต่อเนื่องเนาะ ก็เลยต้องเป็นขยักขยักแบบนี้ แต่ก็ทำใจตัดออกนะคะ ให้เขา เหลือแค่ต้นที่ดูสมบูรณ์และก็ตรงที่สุด นี่ค่ะ ร่องรอย ของการตัด ก็จะเอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ รอให้เขาใบร่วง แล้วก็เดี๋ยวเอากิ่ง ไปทำเป็นฟืน เป็นเชื้อเพลิงอะไรต่อไปนะคะ อย่างต้นนี้ก็ อาจจะต้อง ตัด กิ่งด้านข้างตรงนี้ออกเลยนะคะ ก็จะต้องตัดตรงนี้ออกเพราะว่าเขาดูเล็กกว่า อีกกิ่งหนึ่ง ไม่ให้ขึ้นคู่นะคะต้นนี้ เดี๋ยวค่อยมาตัด วันหลัง ในส่วนที่ตัดของวันนี้ ต้นยางนา นี่ค่ะ ตัดออกเลย เหลือไว้แค่หนึ่งกิ่ง ต้นนี้ เขามี1กิ่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ตัดกิ่งแขนงออก1กิ่งที่เป็นข้างล่าง <coughs> ต้นนี้ ขึ้นมาคู่เหมือนกันนะคะ ก็จัดการไป1ต้นนี้หนักเลยนะคะ ต้นนี้อาการหนัก เนี่ยค่ะ ขึ้นมาไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่า ก็ตัดไปแล้วนะคะ ทดลอง แบบนี้เลย นะคะ ต้นสักก็จะง่ายหน่อยนะคะ ต้นสักเขาไม่ค่อยขึ้นเป็นลำต้นคู่เท่าไหร่นะคะ ก็ได้แค่ ก็มีเพียงแค่ตัดกิ่ง ข้างล่างออกเท่านั้นเอง ต้นสักแต่งง่ายนะคะ แต่ยางนากับตะเคียนของที่นี่ค่ะ ตัด กิ่งยากเหมือนกันนะคะ คือต้องเลือก ยากนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเขาชอบขึ้นมาเป็น2กิ่ง 3กิ่งมั่ง 2กิ่ง 2ลำต้น 3ลำต้นนะคะ เนี่ย ตะเคียนทอง ก็ตัดสินใจเลือกลำต้นให้เขานะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมเนาะ ลำต้นที่เราเลือกให้ แต่ก็ลองดูนะคะ อันนี้คือ ตัดไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ เป็นรอยที่ ตัดยอดเขาออกไป แล้วก็ ลำข้างล่าง ไอ้กิ่งข้างล่างเนี่ย 2กิ่ง ต้นนั้นด้วย ต้นนี้คือ จะง่ายหน่อยเพราะว่าเขาเป็น1ลำต้น นะคะ ก็ แค่ไปตัด กิ่งแขนงเขาออกแบบนี้เนาะ ต้นที่ตัดแต่งไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ เมื่อก่อนเขาก็จะเป็น2ลำต้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เราก็มาตัด ออก1อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือร่องรอยของการตัดเมื่อปีที่แล้วนะคะ พอเราตัดออก1ปุ๊บ อีกลำต้นที่เหลือเขาก็จะ อวบอ้วนแบบนี้นะคะ เราก็เลยคิดว่า จะตัดให้เขาเหลือแค่1นะคะ ถึงเขาจะมีขนาดใกล้เคียงกันเนาะ แต่พอ ต้นนี้ไม่ต้องไปเลี้ยงยอดต้นนี้แล้ว ต้นนี้เขาก็จะ เริ่ม อวบขึ้นนะคะ นี่ เป็นต้นยางนา ก็เลยว่า วิธีนี้น่าจะโอเค ก็เลยจะต้องตัด เลือกต้นให้เขา อย่างนี้ อย่างต้นนี้เป็นสอง อย่างปีที่แล้วยังเลือกไม่ได้นะคะ ตัดสินใจยังไม่ได้ เดี๋ยวปีนี้ต้องมาจัดการนะคะ ต้องมาเลือกให้เขา นี่ เถาวัลย์นะคะ เถาวัลย์ มดแดงก็เยอะ เถาวัลย์ มดแดงกัด ต้นนี้น่าจะยากสุดแล้วนะคะ ต้นนี้ ดู เป็นลำต้นเดียวขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เป็นลำต้นเดียวขึ้นมา แล้วก็มาแตกเป็นสามตรงนี้ แต่ตรงกลางเนี่ยค่ะ คือไปไม่รอด เพราะว่าเขางอมาด้านนี้ เหลือหนึ่งกับสองที่พุ่งขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็เลยคิดว่าต้นนี้อาจจะต้องตัดตรงนี้ออก แล้วก็ตัดตรงนี้ออก ก็เอาไว้สองนะคะ ต้นนี้ เอาไว้สองเลยนะคะ จะลองดูเนาะว่าเขาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ร่องรอยการตัดปีก่อนๆนะคะ ก็มีการมาตัดแต่งเรื่อยๆเนาะ ก็เริ่มแผลชิดกันแล้วนะคะ แผลสนิทกันแล้ว อันนี้มดแดงเยอะมากเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้ลงมือตัดแต่งแบบเต็มที่เนาะ ลองมาสำรวจดูก่อน ก็ว่าจะมาตัดจริงๆช่วงปลายเดือนตุลานะคะ ให้เขาหมดฝนไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไล่ตัดแต่งไปทีละต้นทีละต้นนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมและขอบคุณนะคะที่กดติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ